สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คอนเทนต์นี้นะคะที่เราจะมาดูกันวันนี้เนี่ย ชื่อว่า Next Move ค่ะ เป็น EP ที่ 14 แล้วนะ จะเป็นคอนเทนต์ที่เปิ้ลทำทุกเดือนในช่วงกลางเดือนนะคะ ใครชอบคอนเทนต์นี้ก็มาติดตามกันได้นะ หลายๆคนอาจจะรู้จัก บางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาติดตามเปิ้ลขออนุญาตอธิบายก่อนเนาะ Next Move มันคือการจะทำอะไรต่อไปใช่ไหมใน 1 เดือนข้างหน้าเป็นการ update energy ค่ะ ซึ่งเป็น Random หรือ Collective เนาะคุณเข้ามาเนี่ยคุณไม่ต้องเลือกอะไรเลย ลองดูค่ะว่าไพ่จะเล่าเรื่องราวของใคร ซึ่ง nextmove แน่นอนเป็นการ action ของอีกฝ่ายหนึ่งไม่ใช่เราเนาะเพราะว่าตัวเราเองอยากทำอะไรเปิ้ลเชื่อว่าเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าเราจะ action อะไร แต่เราอยากรู้คู่กรณีหรืออีกฝ่ายหนึ่งมากกว่า คนที่เราสนใจ คนที่เราชอบ คนที่เรามีปัญหาด้วย หรือว่าดิวด้วยในเชิงความรักความสัมพันธ์เนาะว่า เฮ้ย ที่เงียบหายไปเขาจะทำอะไรหรือเปล่า หรือว่าที่เขานิ่งๆ ความสัมพันธ์งงๆ อีหยังวะเนี่ยเขาจะ action ทำอะไรไหม ใครอยู่ในสถานการณ์ที่อยากรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเราที่มีปัญหา คนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าคนที่เราแอบชอบ ใดๆก็ตามเนี่ย ดูซิว่าความสัมพันธ์ของเราเนาะ ฝั่งเขาเนี่ยจะ action ยังไงกับเราบ้างใน 1 เดือนข้างหน้า เพราะฉะนั้นเป็นการ update energy ทุกๆเดือนนะคะ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ติดตามช่องเอาไว้ได้ กดติดตามเอาไว้นะคะ กดกระดิ่งเอาไว้ก็จะได้ดูคอนเทนต์นี้ก่อนใครนะคะ เราเริ่มต้นกันเลยที่ไพ่ tarot ก่อนที่จะไปดูกันเนื่องจากว่าอย่างที่เปิ้ลบอกเนอะเราเป็น random เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันก่อนว่า energy วันนี้ที่ไพ่อยากจะเล่าเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องราวของใครคุณลองฟังค่ะว่าเรื่องราวของคู่คนเนี้ยคู่เนี้ยที่เขาจะเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องราวของคุณหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูคำใบ้กันเนอะว่าไพ่อยากจะบอกว่าคนที่คู่เนี้ยที่เขาอยากจะเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องราวของคนประเภทไหนบ้างมา ขอดู energy ของวันนี้หน่อยนะคะว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวของใครมาความสัมพันธ์ของใครเอ่ย มาค่ะ2เหรียญติดติดดับดับมามาไปไปตัดกันไม่ขาด9เหรียญนะคะ ควีนถือดาบ1เหรียญ โอ้เหรียญเยอะมากควีนถือเหรียญแล้วก็4เหรียญแน่นอนค่ะความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างชัดเจนนะว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันเพราะฉะนั้นเรื่องราววันนี้น่าจะเป็นคนที่รู้จักกันมานานแล้วนะอาจจะมาจากหน้าที่การงานหรือว่าจากผลประโยชน์บางอย่างอาจจะเป็นลูกค้าเป็นเจ้านายเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นคนแนะนำให้รู้จักแบบนี้ก็ได้แต่มันมาจากผลประโยชน์หรือว่าการรู้จักกันไม่ได้เป็นเชิงมาเจอกันแล้วจีบกันอะมันต้องรู้จักกันมานานพอสมควรอาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนคุยเก่าหรือว่าจะเป็นเพื่อนของเพื่อนเคยรู้จักเห็นหน้าค่าตากันแต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ได้สานสัมพันธ์เป็นเพื่อนบ้านเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแล้วอยู่ๆมันก็มีเหตุให้เรามาสานสัมพันธ์กันแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาแล้วก็หายไปเป็นความสัมพันธ์ติดๆดับๆมาๆไปๆค่ะแล้วบางคนบางคู่เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้เป็นแฟนกันมาก่อนแน่ๆคืออย่างมากที่สุดคือเคยคุยกันอาจจะเคยคุยกันแบบนิดนึงแล้วก็หายไปแต่ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ในเชิงลึกซึ้งว่าแบบเป็นแฟนกันเคยคบกันหรือว่ามีความสัมพันธ์ในเชิงที่แบบลึกซึ้งในเชิงทางกายอะไรเงี้ยเปิ้ลคิดว่ายังไม่มีเพราะว่ามันมี9เหรียญด้วยคือยังเป็นคนโสดอยู่เนาะคือถ้าเกิดคนมาถามว่าเอ้ยคนเนี้ยเขาเป็นอะไรกับเธอเราก็ไม่สามารถบอกได้เนาะเราก็อาจจะบอกในทางว่าเจ้านายลูกน้องเพื่อนร่วมงานลูกค้าเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ในการที่เราจะออกมารูปธรรมของเรามันจะเป็นเชิงที่ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ในเชิงแบบ lovers หรือว่าคนรักเนาะ ประมาณนี้ถ้าความสัมพันธ์ของคุณเป็นรูปแบบแบบนี้แล้วก็มามาไปไปเดี๋ยวคุยเดี๋ยวหายอะไรเงี้ยแล้วคุณก็รู้สึกว่าแบบฉันจะเอายังไงดีเนี่ยตอนนี้ฉันเริ่มคิดละว่าฉันจะเอายังไงดีฉันจะแบบตัดความสัมพันธ์นี้เลยดีไหมหรือว่าจะไม่ตัดดีเปิ้ลคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ของฝั่งเราเนอะที่รู้สึกอยากตัดแต่ทำไมไม่รู้มันก็มีเหตุให้ว่าพอคุณจะตัดเขาก็กลับมาหรือพอคุณจะตัดอยู่ๆมันก็มีเหตุให้เรารู้สึกแบบทำใจไม่ได้อะแล้วก็แบบเอ๊ะแต่ว่าก็หรือว่ามันก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นเนาะพอเขากลับมาคุยหรือมีเหตุให้คุยกันก็กลับไปวนลูปเหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ติดๆดับๆมาๆไปๆยังตัดไม่ขาดสักทีแต่ถามว่าเป็นอะไรกันก็บอกไม่ได้ว่าเราเป็นอะไรกันประมาณนี้เนาะคือเป็นความสัมพันธ์ที่งงๆจริงๆใครอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คุณลองฟังต่อได้เลยค่ะว่าเรื่องราววันนี้เนี่ยเขาจะบอกว่า nextmove หรือ next action ของคนคนนี้ที่ติดๆดับๆมาๆไปๆกับคุณเนี่ยเขาจะทำอะไรต่อไปนะตอนนี้เป็นขอดูก่อนว่าเมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยตอนนี้คนคนนี้นะคะที่คุณนึกถึงเนาะเรานึกถึงหน้าเขาไว้นะเขารู้สึกยังไงกับคุณณตอนนี้แบบชอบคุณบ้างไหมหรือว่ารู้สึกเฉยๆอะไรเงี้ยไอ้คำว่ารู้สึกยังไงเนี่ยคือเป็นรู้สึกในเชิงความรักเนาะว่าแบบมีความรู้สึกดีชอบรักคิดถึงหรือว่ารู้สึกอะไรกับคุณมาค่ะขอสัก5ใบเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ มา คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณมาณตอนนี้ energy ณวันที่คุณมาเปิดคลิปเลยนะคลิปนี้เป็น timeless ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมาดูคลิปนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณณตอนที่คุณดูคลิปนี้นะคะมา8ถ้วย High Priestess 2เหรียญอะ King เหรียญ King ไม้ Lovers โอ้ยก็ชอบนะ ต้องบอกค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ยที่มันตัดกันไม่ขาด เพราะมันมีความชอบจริงๆอยู่ตรงนั้น ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณมีเซนส์ตังหงิดตังหงิดว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้เป็นแค่คนรู้จักไหม หรือไม่ได้เป็นแค่เพื่อนไหม หรือว่าเป็นแค่คนแบบแค่รู้จักกันผิวเผินนะ คือภายนอกอะความสัมพันธ์มันเป็นประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วความคิดเขาที่มีต่อคุณนะมันก็เป็น The Lovers เนาะ แปลว่ามันมีอะไรที่มากกว่านั้น มากกว่าแค่เพื่อน คุณอาจจะรับรู้ได้ก็ได้นะ แล้วมันมี High Priestess ขึ้นมา แปลว่าถ้าณตอนนี้คุณสองคนไม่ได้คุยกัน มีความคิดถึงอยู่ตรงนั้นค่ะ เขาฝันถึงคุณ เขาอาจจะคิดถึงคุณ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูนิ่ง แล้วก็ดูไกลกัน เพราะฉะนั้นหลายๆคนหลายๆคู่เนี่ยที่เข้ามาดูเปิ้ลมองว่าอยู่ไกลกันเป็นรักทางไกลก็ได้ หรือความสัมพันธ์เนี่ยมันแบบต่างคนต่างไปละ หรือว่าเขาดูนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ได้เห็นว่าปิดกั้นหรือว่าขาดจากกันนะแปลว่าคุณอาจจะแบบคุยกันแล้วก็อยู่ๆก็ dead air หายไป แต่ถามว่าบล็อกกันไหมเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าบล็อก ซึ่งพอมันหายไปอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย เขาแบบสงสัยไม่ได้อะไรกับคุณหรอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วพยายามจะตัดสักพักก็มีการวนกลับมาคุยกัน แต่ว่าไอ้การพูดคุยกันเนี่ยมันช้ามากเลยอะมันรู้สึกว่าเขาก็คุยกับคุณแบบว่าธุระปะปังทั่วไปทำให้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตกลงเขาชอบเราหรือเขาไม่ชอบเราวะแต่ว่าพอเราจะไปหรือว่าเราจะแบบตัดใจเขาก็กลับมาอะไรแบบเนี้ยมันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่บางทีคุยแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานเหมือนคุยกับคนทั่วไปหรือบางทีมันก็มีความมี passion มีความคิดถึงมีความแบบอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยในความสัมพันธ์นี้เนาะเปิ้ลมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมากกว่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสงสัยว่าคนคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณเนี่ย lovers ขึ้นมาชัดเจนค่ะเขามีความรู้สึกกับคุณพิเศษมากกว่าเพื่อนหรือคนรู้จักแน่นอนแล้วก็ตัดไม่ขาดมีความคิดถึง คิดอยู่ค่ะว่าจะทำยังไงดียิ่งใครที่เป็นรักทางไกลหรืออยู่ไกลกันนะมันเหมือนแบบเขาคิดถึงคุณนะไม่ใช่ว่าไม่ชอบหรือว่าไม่ได้คิดถึงแต่ว่าเปิ้ลไม่เห็นว่าเขา action ทำอะไรเนื่องจากว่าเป็นคนที่ดูนิ่งมากเลยตัวคุณเองก็นิ่งเนาะเมื่อกี้ energy ที่ขึ้นมา ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงเนาะขึ้นมาเป็น Queen ถือเหรียญใช่ไหมแล้วอันนี้ก็ขึ้นมาว่าเขาคิดยังไงกับคุณก็เป็น King เหรียญแปลว่ามันเป็นคนที่มี อะไรที่คล้ายๆกันนะหมายถึงว่าไม่ว่าความเสมอกันเนาะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานความรู้ความสามารถการเงินหรือว่าไหวพริบอะไรเงี้ยเปิ้ลรู้สึกว่าคุณทันกันคุณมีความเข้ากันได้ในหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนแบบมันคลิกกันจังเลยอะไรอย่างงี้เนาะเพราะฉะนั้นมันถึงบอกว่ามันอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเลเวลเดียวกันคนที่ทำงานในวงการเดียวกันหรือว่าเพื่อนทำเรียนที่เดียวกันหรืออะไรเงี้ยที่มันมีความใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันทำให้คุณมีความจูนติดกันได้ง่ายเนาะมันเลยมีความคลิกอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นไพ่อันเนี้ยที่ออกมาเปิ้ลคิดว่าเขาบอกว่าคนคนนี้ก็รู้สึกพิเศษกับคุณเหมือนกันแต่เขาไม่แสดงออกนะเปิ้ลคิดว่าเขาเก็บอยู่ในเบื้องลึกของหัวใจมากเลยเพราะหลายๆคนอาจจะถามเปิ้ลว่าจริงเหรอเขารู้สึกกับเราเหรออะไรเงี้ยเปิ้ลเชื่อว่าคุณมีเซนส์นะเพราะไม่งั้นน่ะคุณคงตัดไม่ทำไมคุณถึงรู้สึกว่าตัดเขาไม่ขาด ถึงแม้ว่าเขาแสดงออกกับเราเหมือนนิ่งๆ แต่เราในใจลึกๆ เรารู้สึกว่ามันพิเศษ คนนี้เหมือนกัน เขามีความพิเศษกับคุณจริงๆ 2เหรียญก็ขึ้นมาคือเขาตัดคุณไม่ขาดนะ ยังมีความคิดถึง ยังวนเวียน ยัง balance ไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ก็ตามนะ เปิ้ลมองว่าคุณยังมีแวบอยู่ในหัวของเขาแล้วกัน เปิ้ลก็ไม่อยากจะบอกว่ามันเยอะมากน้อยแค่ไหน เพราะไพ่ไม่ได้บอกเนาะ แต่มันมีความคิดถึง แปลว่า คุณไม่ได้หายไปจากหัวเขาอะใช้คำนี้แล้วกันเนาะ คุณยังอยู่ในชีวิตของเขา เขายังรู้จักคุณอยู่ เขายังอยาก คือมันยังมีความปิ๊งแวบถึงคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสนะ ที่มันจะมีการสานสัมพันธ์ นี่คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเดี๋ยวมันเปิด Character Emotion Cards บ้างว่า ตอนนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไง เมื่อกี้เราใช้ไพ่ tarot ไปแล้วเนาะ เรามาดูค่ะ energy นะตอนนี้เลย พอพูดถึงคุณเนี่ย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สัก 5 ใบไหนมาดูซิความรู้สึกของเขาที่เวลามองคุณมาเนาะ ณ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ มีความพิเศษชอบไหมหรือยังไง ดูซิว่ามันจะสอดคล้องกับไพ่ tarot ไหมเนาะ มา เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ตื่นเช้า เดี๋ยวเปิ้ลแปลนะ มีเสน่ห์ พูดน้อย รักเพื่อน เนี่ย มีความเป็นผู้นำสูง ขี้แย เนี่ย เปิ้ลรู้สึกเลยว่าคุณสองคนมีความเป็นเพื่อนกัน แปลว่าคุณสองคนอะต้องรู้จักกันมาก่อน อย่างที่เปิ้ลบอกเนอะ คือเป็นเพื่อนกันมาก่อน คบกันมานาน มันเลยเป็นรักเพื่อน นึกออกปะ แล้วก็ไม่ได้คุยกัน คุยกันน้อยเนี่ย มันหมายความว่าไม่ได้ปิดกั้นนะ อย่างที่เปิ้ลบอก แต่ว่ามันอาจจะมีการพูดคุยกันน้อย แล้วมีความคิดถึงกัน เขามองว่าคุณมีเสน่ห์ แล้วก็ดูแบบน่าสนใจ ตื่นมาก็คิดถึงคุณอะใช้คำนี้แล้วกัน ไม่ได้แปลว่าเขามองว่าคุณเป็นคนขยันขันแข็งตื่นเช้าอะไรขนาดนั้นนะ แต่หมายความว่าเขาคิดถึงคุณเสมอ บ่อยๆ โดยเฉพาะพอตื่นนอนขึ้นมาก็อาจจะคิดถึงคุณ แต่ว่าได้คุยกันน้อย แล้วก็มันมีความเป็นเพื่อนกัน เนอะ แล้วคุณก็ดูแบบ คือเขาส่องมาหรือเขามองคุณมา เขาก็ดูว่าคุณก็โอเค มันไม่ได้เห็นว่าเขารู้สึกว่าคุณแบบ หวั่นไหวหรือรู้สึกคิดถึงเขาไหมอะไรเงี้ย เปิ้ลรู้สึกว่าเขามองมาแล้วคุณก็ happy ดีมีความสุขดี แต่ว่าใต้สำรับเป็นขี้แยเนอะ แปลว่าอารมณ์ของเขาเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในเชิงแบบ มันมีความ sensitive อยู่ในนั้นเนอะ คือแบบการที่ไม่ได้คุยกันเนี่ย คุณรู้สึกแบบ คิดถึงเขาไหม สนใจเขาไหม หรือคุณเศร้าเกี่ยวกับเขาไหมอะไรเงี้ย เปิ้ลมองว่าเขามองว่าเป็นแบบนั้นเนอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามองมันใกล้เคียงกับไพ่ tarot เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณสองคนน่าจะมีความรู้จักกันมาก่อน แล้วก็สานสัมพันธ์กัน อาจจะเป็นเลเวลของคุณนะ ตอนนี้มันอาจจะเป็นเพื่อนกัน เพื่อนพิเศษ เพื่อนสนิทอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าคุยกันน้อยมาก อยู่ไกลกันก็ได้ แต่ว่าคุณมีเสน่ห์สำหรับเขามากเนาะ แล้วคุณดูเหมือน no สน no care คือเหมือนกับว่าถ้าไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้นะ มันไม่ได้แบบรู้สึกทุกข์ร้อนอะไรเนาะ ต่อมาเรามาดูค่ะว่าตอบคำถามตาม topic ของเราเนอะว่า nextmove ค่ะ และใน 1 เดือนข้างหน้านับจากวันที่คุณมาดูคลิปเนี่ย เขารู้สึกกับคุณก็รู้สึกพิเศษ แต่เขาดูเป็นคนนิ่งๆเนอะ อยากรู้จังเลยว่า 1 เดือนนับจากนี้ไปเนี่ยเขาจะ action ทำอะไรไหม เขาจะทักทายมาหาคุณไหม หรือเขาจะทำอะไรไหมนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ เขาจะทักทายหรือเขาจะทำอะไรไหมในความสัมพันธ์นี้ ขอดูหน่อยนะคะ1เดือนข้างหน้าเขาจะทำอะไรไหมในความสัมพันธ์นี้ ทักทายไหมพูดคุยสานสัมพันธ์ไหมหรือจะเป็นยังไง Justice Devil 4ดาบ2เหรียญ2เหรียญขึ้นมาตลอดเลยเนาะ2เหรียญ9ดาบ2ถ้วย บอกเลยว่าตัดไม่ขาดแน่นอนแต่ถามว่าเขาจะ action ทำอะไรไหมเปิ้ลรู้สึกว่าเขาจะนิ่งนะคือเหมือนเขายังเขาเรียกยังประมวลตัวเองไม่เรียบร้อยป่ะคือถามว่าคิดถึงไหมมันมีพันธนาการอยู่ตรงนั้นนะขึ้นมาทั้ง Devil ทั้ง Justice ทั้ง2เหรียญนะเปิ้ลมองว่ามันมีความพันธนาการผูกพันอย่างบอกไม่ถูกทำไมไม่รู้ที่มันมีความผูกพันในใจลึกๆอ่ะชอบนะเปิ้ลรู้สึกว่า2ถ้วยขึ้นมาเขารักคุณแน่นอนไม่งั้นเขาไม่เครียดการที่ไม่ได้พูดคุยกันทำไมเขาถึงรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณเขาอยากคุยกับคุณแล้วแต่ว่าด้วยความนิ่งหรือด้วยเหตุผลใดๆก็ตามที่ทำให้เขาอาจจะยังไม่กล้า action อย่างที่เปิ้ลบอกว่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานทำงานที่เดียวกันเฮ้ยมันจะดูเหมาะสมไหมหรือเป็นเจ้านายลูกน้องมันจะดีไหมหรือด้วยหน้าที่การงานและภาระความรับผิดชอบของเขาที่เขาไม่สามารถมาสานสัมพันธ์กับคุณได้บางคนเขายังไม่มั่นคงเขายังมีหนี้สินเขายังแบบการงานไม่แบบยังไม่เสถียรเขาก็เลยอาจจะยังไม่กล้าติดต่อคุณมาหรือเขามีปัญหาในเรื่องการเงินการงานของเขาก็ได้เขาก็เลยจะต้องไปแก้ปัญหาก่อนคิดถึงคุณนะแต่ก็ยังไม่กล้าติดต่อหรือสานสัมพันธ์กับคุณเพราะว่าเขามีปัญหาส่วนตัว อันนั้นเคสหนึ่งหรืออย่างที่เปิ้ลบอกอะด้วยภาพลักษณ์ของคุณอะอาจจะเป็นเพราะว่าเราสองคนเป็นที่ทำงานที่เดียวกันเป็นเจ้านายลูกน้องเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วก็ไม่กล้ากระโตกกระตากมันเหมือนแบบ friend zone อะเราจะก้าวข้าม friend zone มาเป็นแฟนเนี่ยก็แบบเฮ้ยไม่แน่ใจว่าคุณจะรู้สึกกับเขาพิเศษไหมอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่กล้ากระโตกกระตากหรือ action อะไรมากเพราะด้วยความเป็นเหรียญเนาะเปิ้ลมองว่าเขาเป็นคนคิดเยอะคิดมากอาจจะยังมีการพูดคุยกันนะไม่ได้ถึงขั้นไม่คุยกันเลยแต่ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้สานในเชิงที่ทำให้คุณรับรู้อะว่าแบบเขาชอบคุณหรือเขาจีบคุณหรือเขาแบบจะพยายามขยับความสัมพันธ์มากกว่านี้ไม่หรือบางคนค่ะคุณอาจจะไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วก็ได้เนาะมันมี justice กับ devil ขึ้นมาเปิ้ลคิดว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องถ้าเขามีแฟนแล้วหรือคุณมีแฟนแล้วเขาจะไม่ทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหาคือไม่อยากจะกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าสี่เศร้าเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็จะนิ่งแต่ไอ้ความนิ่งนั้นนะมันเป็นความนิ่งที่เครียด toxic กดดันคิดถึงเพราะว่าจริงๆแล้วเขามีความชอบคุณเพราะฉะนั้นเปิ้ลไม่รู้เนาะว่าคนที่มาดูเนี่ยคือคุณมีแฟนแล้วเขาพยายามจะตัดใจแต่ตัดใจไม่ได้หรือเขามีแฟนแล้วพยายามจะตัดใจจากคุณแต่เขาก็ยังมีความชอบคุณอยู่ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดูหน่วงหน่วงเขาก็ไม่สามารถจะ take action อะไรกับคุณได้เนื่องจากตัวเขาเองอ่ะก็มีพันธะหรือคุณมีพันธะได้หมดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจาก energy เปิ้ลรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคปัญหาบางอย่างไม่ว่าคุณมีคู่เขามีคู่หรือด้วยหน้าที่การงานภาพลักษณ์ที่คนมองเข้ามาหรือว่าด้วยความไม่มั่นคงในเรื่องการงานการเงินของเขามันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังดู อึดอัดขยับเขยื้อนไม่ได้มันเลยเป็น4ดาบค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันจะถูก freeze แล้วพักเบรก ไม่ใช่ว่าไม่คุยกันนะเปิ้ลมองว่าคุณคุยกัน แต่การคุยกันของคุณนะมันไม่ได้ขยับความสัมพันธ์ค่ะ มันอาจจะดูหน่วงๆไปเรื่อยๆ หรือคุยกันน้อยเหมือนเดิมไปอีกเดือนหนึ่งก่อน แต่ว่า energy มันค่อนข้างชัดว่ามันตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณไม่ได้คุยกับเขานะตอนนี้นะ เดี๋ยวมันก็มีการวนกลับมา เพราะเปิ้ลรู้สึกว่า ด้วยกรรมสัมพันธ์หรือบุญสัมพันธ์ของคุณสองคนนะมันทำให้มันตัดกันไม่ขาด คุณอาจจะเป็นเพื่อนกัน ยังไงก็ตามไม่ว่าคุณจะไม่สานสัมพันธ์กัน มันก็ยังมีความผูกพันกันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็จะไปเรื่อยๆเนาะ เรามาดู Character Emotion Cards อีกรอบหนึ่งว่าเขาจะ action อะไรไหมในความสัมพันธ์นี้ใน 1 เดือนข้างหน้า เรามาลองดูเพิ่มเติมว่ามันใกล้เคียงกับไพ่ tarot ไหมนะคะ มา เขาจะทำอะไรไหมใน 1 เดือนข้างหน้าไหนดูซิ รักเดียวใจเดียวเนี่ย ขี้อาย <laughs> ดูแลรักและดูแลตัวเองดีอะ เซ็กซี่อะ ติดแฟน ชอบเข้าสังคมคุณสองคนยังต้องพูดคุยกันนะ เปิ้ลมองว่าเขาชอบคุณจริงๆเนี่ย2ถ้วยแปลว่าเปิ้ลมองว่าเขารู้ตัวนะว่าเขารักคุณ แต่ว่าด้วยปัญหาใดๆก็ตามมันเลยทำให้มันไม่สามารถขยับอะไรได้ เขามองว่าคุณมีเสน่ห์แถมเซ็กซี่ต่างหากดูแลตัวเองก็ดี คือมันมีความแบบเนี่ยติดแฟนกับ Devil ขึ้นมา เปิ้ลมองว่าไม่ว่าคุณกับเขาจะเป็นสถานะไหนก็ตาม ซึ่งเปิ้ลมองว่าคุณสองคนยังไม่ได้เป็นอะไรกันเนาะ หมายถึงว่าในเชิง ภาพลักษณ์หรือสถานะจริงๆที่จะบอกคนอื่นได้ว่าเราเป็นอะไรกัน ไม่ เขามองคุณแบบเหมือนเขาแบบเสพติดคุณอะ เขารู้สึกว่าเออทำไมเขา เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย แต่ว่ามันก็ยังพัฒนาอะไรไม่ได้มากด้วยปัญหาใดๆก็ตามเนาะ ไอ้คำว่ารักเดียวใจเดียวเนี่ยเปิ้ลก็คิดว่าถ้าเกิดมันเป็นความสัมพันธ์ของคนที่มีพันธะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขา เขาไม่อยากได้ความสัมพันธ์ที่มันมากกว่า2คนเนาะ เนี่ยอยากให้เป็นแค่2ถ้วย เพราะฉะนั้นถ้ามันมีปัญหาอะไรอยู่เนี่ยเขาจะไม่ขยับความสัมพันธ์ใดๆที่ทำให้มันไม่ถูกต้องหรือทำให้ความสัมพันธ์มันมีมากกว่า2คน ถึงแม้ในใจลึกๆเขาจะรู้ว่าเขารักคุณก็ตาม เพราะความรักเดียวใจเดียวคือไม่อยากให้ความสัมพันธ์เป็นรักสามเศร้าสี่เศร้าเนาะ แต่ก็แบบมีความรักคุณนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดูอึดอัด ติดขัดพอสมควรนะ ซึ่งไพ่ Character Emotion Card ก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกับไพ่ tarot นะคะ มันเปิดไพ่ Love Story Oracle ให้ด้วย แล้วความสัมพันธ์ของคุณ2คนเนาะ พลังงานจะเป็นยังไงคะใน1เดือนข้างหน้านับจากนี้ไป ถ้าเกิดว่ามันหน่วงๆแบบนี้มันยังดูพัฒนาไม่ค่อยได้มากแล้ว energy ความรักความสัมพันธ์ของคุณ2คนจะเป็นยังไงคะใน1เดือนข้างหน้าไหนขอดูหน่อย1ใบมา Guarded เนี่ยยังต่างคนต่างปกป้องหัวใจตัวเอง คุณก็ไม่อยากเจ็บ เขาก็ไม่อยากเจ็บ เพราะฉะนั้น energy มันเลยเหมือนเป็นอะไรที่เหมือนแบบ protect ตัวเองเนาะ พอ guarded หรือ protect ตัวเองเนี่ยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันขยับเขยื้อนยังไม่ค่อยได้ เนี่ย Different มีความแตกต่างกันเยอะค่ะ เปิ้ลเลยมองว่าถ้ามีปัญหาเรื่องการงานการเงินคุณอาจจะ คะแนนพอดีแล้วเขาต้องทำตัวเองให้โอเคก่อน แล้วมันถึงจะมาสานสัมพันธ์กันได้ หรือคุณสองคนมีอะไรที่มันมีความแตกต่างกันเยอะเนาะ แล้วถ้าเกิดมันจะกลับมาสานสัมพันธ์หรือมา spark กันเนี่ยมันต้องใช้เวลา เพราะว่าความแตกต่างเนี่ยมันทำให้เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบ มีอุปสรรคจากอะไรนะ อย่างที่เปิ้ลบอกไม่ว่าคุณจะมีพันธะภาระหรือเขามีหรือใด ๆ ก็ตาม แต่มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดู ขยับเขยื้อนยาก เพราะกลัวด้วยแหละ เปิ้ลมองว่ามันกลัว กลัวแบบหน้าแตก กลัวแบบจีบ แล้วปรากฏว่ามันไม่ได้ หรืออะไรยังไงก็ตามเนาะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ค่อยเป็นค่อยไปนะ ก่อนจบเปิ้ลเปิด Astro Dice ให้ด้วยนะคะ เนี่ย Astro Dice เป็นลูก เขาเรียกว่าลูกเต๋าโหราศาสตร์นะ มาดูกันค่ะว่าอยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณ2คนใน 1 เดือนข้างหน้านี้ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเขามีใจให้คุณนะ แต่ 1 เดือนข้างหน้านี้เปิ้ลมองว่ามันจะยังไม่มีการ take action อะไรที่จริงจังเนาะ เนื่องจากว่าต่างคนต่างกลัว ต่างคนต่างมีอุปสรรคปัญหา เปิ้ลเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูคุณรู้นะ จากไพ่ที่เปิ้ลเห็นเปิ้ลรู้สึกว่าคุณรู้ว่าปัญหามันคืออะไร แต่ถามว่าเฮ้ยถ้าเรากลัวว่าความสัมพันธ์เนี้ยที่มีปัญหามันจะขาดจากกันเลยไหม 1 เดือนข้างหน้าคุณยังไม่ขาดจากกันแน่นอน มันยังมีการวนพูดคุยสานสัมพันธ์แล้วตัดกันไม่ขาดอยู่ แต่ปัญหามันจะยังคาราคาซัง แล้วก็ยังแก้ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นมันจะ continue แบบนี้โดยที่อาจจะยังไม่ได้มีการขยับเขยื้อนหรือพัฒนาความสัมพันธ์ แต่มันก็ไม่ได้หายไปจากกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะ ไปอย่างเงี้ยอีก1เดือนนะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่า Astro Dice อยากจะแนะนำอะไรคุณนะคะ 2คนใน1เดือนข้างหน้านี้ ราหูเหนือเรือนที่10 แล้วก็อีกอันนึงออกมาว่าอะไรคะ ราศีเมษค่ะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนราศีเมษ เป็นคน ราศีมังกรนะคะ แล้วก็ราหูเหนือเนี่ยแปลว่าถ้าเกิดคุณอาจจะเป็นคนราศีเมษ ราศีมังกร หรือว่าเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ได้นะ คุณสองคนมาเจอกันเพื่อ เขาเรียกนะเป็นเป้าหมายของการเกิดมาเหมือนกันเนอะ คุณสองคนตามหากันจนเจอไพ่อันนี้ไม่ใช่ไพ่ ราหูเหนือเนี่ยมันเป็นเป้าหมายชีวิตเนอะ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องไปให้ถึง เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะเป็นการที่ชาตินี้คุณกลับมาเจอกันเพื่อที่จะเรียนรู้และไปต่อในความสัมพันธ์นี้ร่วมกันก็ได้ 10เนี่ยเลข10เนี่ยหมายถึงเรือนที่10หรือราศีมังกรอย่างที่เปิ้ลบอกเนอะ คือการที่คุณอาจจะทำงานที่เดียวกัน มีหน้าที่การงานที่ดี ก็ได้ แล้วคุณอาจจะอยากเกิดมาเพื่อที่จะ จดทะเบียนสมรสหรือว่าไปต่ออย่างถูกต้องเหมาะสมเนอะแบบไพ่ Justice แบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าให้ลดความใจร้อนค่ะ ด้วยความว่าเป็นราศีเมษนะ คุณอาจจะเหมือนแบบอยากจะพุ่งชน อยากจะเอาชนะ อยากจะ ไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นการที่เราจะเขาเรียกอะไร การที่ไพ่หรือว่า Astro Dice เนี่ยเขาแนะนำคุณอะคือคนคนนี้คือเป็นสิ่งที่เปิ้ลมองว่าคุณกับเขาเป็น soulmate กันเนาะ เพราะว่าราหูเหนือนะเป็นสิ่งที่กำหนดมาว่าคุณจะต้องเรียนรู้และ เกิดมาในชาติภพเนี้ยเพื่อไปถึงจุดจุดเนี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นราหูเหนือ และเราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ10เนี่ยมันเหมือนคนที่เข้าตามตอกออกตามประตู เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้มันอยู่ในจังหวะที่ไม่พร้อม มันอาจจะต้องทำทุกอย่างให้มันพร้อมก่อนเนาะเพราะราศีมังกรเป็นราศีที่มีความมั่นคงมั่งคั่งเนี่ยแล้วเป็นไพ่ใบเดียวกับเดวิลด้วย แปลว่าเราจะทำทุกอย่างให้ถูกต้องนะมันมองว่าเราจะต้องทำให้แบบ ทุกอย่างมันมีความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือว่าภาพลักษณ์ของเราสองคนมันจะต้องมีความศีลจาคะปัญญาเสมอกันก่อนเราถึงจะไปต่อด้วยกันได้ และราศีเมษคือการพยายามค่ะ เมษคือตัวเองเนาะแปลว่าเราก็ต้องพยายามไม่ใช่เขา เราและเขาต่างคนต่างต้องพยายามเพื่อไปถึงจุดหมายนี้ร่วมกันเนี่ยมันถึงจะเป็น2ถ้วยแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นคำแนะนำจาก Astrodice คือ คุณอาจจะต้องพยายามต่อไปการที่คุณเหมือนปล่อยให้เขาเป็นคนพยายามฝ่ายเดียว ก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่โอเคเนาะคำแนะนำคือต้องช่วยกัน ต่างคนต่างช่วยพัฒนาตัวเอง ถ้าตอนนี้ความสัมพันธ์ยังไม่โอเค คุณกลับมาพัฒนาตัวเองให้ดีก่อนค่ะทำตัวเองให้พร้อมทั้งศีลจาคะปัญญาเนาะแล้วไปถึงจุดเป้าหมาย เขาก็จะพัฒนาตัวเองเหมือนกันจนคุณสองคนอะอยู่ในจังหวะที่เขาเรียกนะพลังงานตรงกัน แล้วคุณสองคนก็จะถึงเวลาค่ะที่จะสามารถสานสัมพันธ์กันได้เนาะอันนี้คือเป็น energy จาก Astrodice ที่เปิ้ล รู้สึกและก็รับรู้ได้ว่าอยากจะให้อ่านประมาณนี้นะคะโอเค เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์นี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้แล้วพบกันใหม่ทุกๆเดือนนะคะ ในเดือนหน้าเราก็จะมาเจอกันใหม่กับ nextmove ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ